ที่เกี่ยวข้องกับ weight อยู่ในหุ้นอเมริกา โดยเฉพาะหุ้น tech หลักๆ แล้วมากระจายตัวอยู่ใน value play หุ้นกลุ่มไหนหรือว่าธีมไหนที่มันน่าสนใจนะครับ ตอนนี้ผมมองอยู่ สาม ธีมการลงทุนนะครับสำหรับในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกานะนะครับหนึ่ง waste management นะครับเอ่อสองนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับกีฬานะครับเอ่อสองธีมนี้นะครับมันจะเริ่มกลับมา perform ได้แล้วนะคือผมคิดอย่างนี้นะว่าเอ่อธีมการลงทุนนะครับตอนนี้ในฝั่งของตัวสหรัฐอเมริกานะครับเอ่อผมคิดว่าหน้าหุ้นน่าจะเริ่มกระจายออกจากกลุ่ม tech แล้วมากระจายตัวอยู่ใน sector อื่นๆนะครับคือเอาไปศึกษาต่อกันได้นะครับหนึ่งเลยคือเรื่องของ waste management นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับการกำจัดของเสียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของเสียในในฝั่งของสินค้าอุตสาหกรรม ซึ่งตอนนี้ manufacturing ไป new high แล้วนะครับและในขณะเดียวกันสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการกำ อนาคตของแบตเตอรี่นะครับคุณลองดูสองธีมนี้ดูดีๆเลยนะครับว่าถ้า อี วี car นะครับมามาหมายถึงว่าในอนาคตเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ย waste management จะ manage ยังไงนะครับธีมที่สองนะครับแน่นอนครับตามกีธีมตามเรื่องของห้องเกี่ยวข้องกับกีฬานะครับกีฬาที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือเรามีอีเวนต์สำคัญเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู ซี แอล นะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวยูโรต่อด้วยโอลิมปิกนะครับคุณจะเห็นได้เลยว่า ปีนี้มันเป็นปีที่มันประจวบเหมาะกับหลายกีฬานะครับที่มันมาอยู่ในปีเดียวกันนะครับแล้วคุณจะเห็นได้เลยว่า demand ของการกีฬาซึ่งหลังจากโควิดเนี่ยเรื่องของสุขภาพเรื่องของเทรนด์เนี่ยคุณดูเลยอย่าง Eli Lilly คุณดูทั้งในยาต่างๆที่ post โควิดมาไม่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 ต้องพูดถึง Moderna Pfizer อะไรพวกนี้นะคือหมายถึงว่าหลังจาก วัคซีน play อะนะครับมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ healthcare บางอย่างเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับซึ่งคุณจะเห็นได้เลยว่าเทรนด์เนี่ยมันเริ่มมาอยู่ในเทรนด์รักสุขภาพเทรนด์เรื่องของการซื้อหลังจากโควิดคนจะรักสุขภาพมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นเนี่ยแล้วคุณเห็นเลยว่าธีมของยาหลายตัวเนี่ยมันไป new high แล้วอย่างที่เราเคยออกเอ่อ KS for Fun เรื่อง อี พี แรกในมกราที่ผ่านมาคุณจะเห็นได้เลยว่าหุ้นตาธีมที่เป็นธีมการแพทย์ฝั่งของยาเนี่ยที่มันเป็นยาลุกยาลดสุขภาพนะครับไขมันเรื่องของแรงกดดันต่างๆเนี่ยมันวิ่งไปหมดแล้วอันนี้เรามาแถวสองก็คือธีมของการกีฬานะครับลองติดตามดูได้เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นการบริโภคของในฝั่งของสินค้าการกีฬามันวิ่งขึ้นมาแบบอย่างมีนัยสำคัญนะครับเอ่อบางตัวก็เคยขึ้นไปแล้วมันลงมาค่อนข้างค่อนข้างเอ่อเอ่อดึงดูดน่าดึงดูดพอสมควรแล้วหรือเปล่านะตอนนี้เราก็พูดถึงในฝั่งของทั้ง Lululemon นะครับทั้งในฝั่งของสินค้าอย่าง Allbirds นะครับทั้งในฝั่งของเอ่อเอ่อในฝั่งของทั้ง Adidas Nike นะครับภาพต่างๆพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าลองมาดูบางตัวมันก็ listed บางตัวมันไม่ listed หรือบางตัวมันถูกครอบกับบริษัทแม่อยู่นะแต่ว่าลองไปติดตามดูนะครับตอนนี้เราเริ่มเห็นเทรนด์แบบ กระจายตัวเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับลองเราเราเราอันที่คุณสังเกตได้เลยนะคุณเห็นจากสินค้า Predator รุ่นใหม่ที่ออกมานะครับก็โหตามหากันเยอะมากข่าวของขาดตลาดแล้วก็ราคาก็แบบโหปั๊มกันขึ้นมาเป็น Hunter Model นะครับใครสนใจก็ไปติดตามกันได้นะครับก็เป็นหุ้นที่ผมเชื่อว่ามีความน่าสนใจนะครับในฝั่งของตัวตัวธีมการกีฬานะครับธีมสุดท้ายครับแน่นอนครับเป็นการสู้กันระหว่าง จี พี ที สี่จุดศูนย์ นะครับกับในฝั่งของตัว Nova ห้าจุดศูนย์ นะครับแน่นอนสองธีมนี้ชนกันเปิดหน้าชนกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็คุณลองไปหาหุ้นที่ผมพูดมาตลอดทางได้นะครับว่าสามธีม Waste Management ธีมกีฬาที่มีสามอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็ธีมสุดท้าย Nova ห้าจุดศูนย์ ชนกับ จี พี ที สี่จุดศูนย์ นะครับเอาไปติดตามกันได้นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันมีอีกหลายหุ้นในสหรัฐอเมริกานะครับที่ผมอยากที่จะให้ทุกคน diversify ไปนะครับว่าอย่างปีนี้ส่วนตัวผมคิดว่า Equity Risk Premium มันแตะ ยี่สิบสอง ปีโลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการกระจายการลงทุนแล้วคุณเห็นเทรนด์ได้เลยใช่ไหมครับว่าน้ำเงินเริ่มชะลอตัวลงส้มเริ่มฟื้นตัวขึ้นเพราะฉะนั้นมีอีกหลายหุ้นนะครับที่น่าสนใจนะครับโอเคนะครับภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้